โอเคนะครับ เราก็จะมาแจกไอดีนี้นะครับ อืมนะ ก็ ก็ ก็เทพนะไอดีนี้โคตรเทพอะเออ ก็ แบบทูพีซนะ อืม แมปเก้าพีซนะครับ แมปแบ็คโคเวอร์นะครับ แมปฮีโร่ออนไลน์นะครับ ท่านเนี่ยแหละครับ รหัส ก็เติมไปสิบเจ็ดบาทนะครับ ไม่ ง่าย ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาเดินนะครับ คอมเมนต์ไหนถูกใจ นะครับ มีสามคน มีสองคนที่จะได้รหัสนะครับ เพราะผมมีสองรหัส โอเค เดี๋ยวรหัสนี้นะครับ ก็จะได้ แค่รหัสเทพกับรหัสนี้ก็จะได้แค่คนเดียวนะครับ ส่วนรหัสกระจอกของผมก็ จะได้ก็มีคนจะได้เหมือนกันนะ โอเค ก็ใครอยากได้ก็คอมเมนต์นะครับว่า อยากได้เพราะอะไร นะครับ ไม่เน้นเฟซไม่ไม่เอาเฟซนะ ไม่เอาเฟซ เอออ่า งั้นทิ้งชื่อเฟซไว้นะครับ เดี๋ยว คอมเมนต์ไหนถูกใจผมก็จะ เออ ให้นะครับ